ตอนนี้ทำครัวนะคะทุกคนเฮ็ดพื้นครัวอยู่นะคะตอนนี้ ครัวเนี่ยอันนี้จะขัดแล้วก็ทาสีนะคะ เสาที่เป็นเสาใหม่ ขัดแล้วก็จะทาสีนะคะ อันนี้ข้าวกำลังป่งเลยพี่น้อง หลังบ้านคือข้าวกำลังป่งนะคะ ขัดทาสีทาอะไร นี่ก็ปูพื้นก่อน เพราะย้านมันแบบผู้เดียวมันสิหน่อย เฮ็ดกว้างๆ อันนี้คือครัวนะคะ ครัวใหญ่มากนะ ก็มุงสังกะสี มุงหลังอันหญ้าเห็นบ่ เพราะอากาศมันจะเย็นมากนะคะ แล้วก็จะปูกระเบื้องให้นั่งกินข้าวนั่งเสีย อากาศดีแฮงพี่น้องเอ้ย อยู่นี่ ทำเลดีสวยงามนะคะ ปลูกไว้ย้อนนั้น เฮ็ดไว้ย้อนอัดคลิปอันหยัง ตอนนี้ก็จะเป็นแบบที่นั่งกิน ขนออกให้มันเบิด อันนี้ขนออกให้มันเบิด ก็จะเป็นบริเวณเหลือๆนะคะ ตอนนี้ยังไม่ขนออกนะจ๊ะ ก็จะมีแบบว่าทำกับข้าวตรงนี้ใช่ไหม จะเป็นซิงค์ล้างจานล้างยาวๆตรงนี้นะคะ แล้วก็จะให้ดูบรรยากาศว่าท้องไร่ท้องนาเนี่ยไปปลูกข้าวนะคะ ได้เลี้ยงปลาเลี้ยงอะไรนะคะ หม่องนี้พี่น้อง บรรยากาศปลูกข้าวทั้งหมดนะคะ ในนี้นี่ เจ้าข้าวกำลังป่งพี่น้อง ฝนสิตกแล้วนี่ ฝนจะรินลงเรื่อยๆ
หลานเจ้า อีพวกกระดึงยัง โอ้ กระดึงกำเมืองเลย ลุง อุ้ยเสรียังไม่อนุญาต อุ้ยเสรียังไม่อนุญาต
ของอันนี้เพื่อพี่น้อง อากาศมันดีนะคะ ฟ้าครึมๆ มืดๆ บ่ฮ้อนนะจ๊ะ
อุ้ยเสรีกำลังทำงานอยู่
ไม่ร้อน เริ่มแรงดมใจ สวัสดีทุกคนนะคะ อย่างน้องผู้น้อยคิ้วแตกนะคะ พี่น้อง เจ้าเก่าเจ้าเดิมนะคะ ตอนนี้มาเบิ่งบ้านนะ คุมมาเบิ่งงานเองเลยนะคะ พี่น้องค่ะ ใกล้จะสำเร็จแล้วนะคะ ใกล้จะแล้วแล้ว เร่งให้มันทันสิ้นเดือน อ่ะ เพิ่นเฮ็ดฝาแล้วจังสิย่อทางขึ้นไว้
อยู่ไหน
เพิ่นติดอันนั้นก่อนบ่ ติดใต้หลังคาก่อน
ติดใต้หลังคา ฝ้ามันแล้วเลยเด้ เหลือแต่ติดหลังคานี่ก็จบ
ติดหลังคาแล้วก็เหลือแต่เดินไฟไว้บัดนี้
แม่น
ทันอยู่ดอก
ข้างนั้นแล้ว แล้วเหลือข้างนี้
ลืมเบิ่ง เบิ่งของผมก่อน จะสิเอานี่ก่อน ได้เฮาได้ตัวนั้นไปใส่แทนตัวนั้นบ่อ้าย ได้น้ำเฮือไปทางเทิงนี่ ได้ตัวนั้น
ได้อยู่ทางเทิงสิ
โอ้
เป็นไดจ่ายในบ้าน
แต่ว่าคันไดตัวนั้นคือต้องซื้อใหม่เพิ่มแม่นบ่
คันได
ไดอัน ไดที่มันไปสูบขึ้นมานั่นแม่ ตัวนั้นมันน้อยบ่ คือจั่งใด
เดี๋ยวลองดันเบิ่งก่อน เผื่อมันดันขึ้น ถ้าน้ำมันไหล ถ้าได้ไอ้บูดันขึ้นก็สิเป็นหยัง เพราะว่าเขาดันไปเติมถังซื่อ
ๆ จ้า แล้วมาเติมเพื่อได้มาหดน้ำหดในน้ำหมู่เนี่ย น้ำมันก็ต้องได้ใส่น้ำหลายอยู่ อุ้ย สวยเด้อ ตัวนิดนึงบ่ แล้วแล้ว
มันก็เรียบร้อยขึ้น
อืม
มันบ่เป็นราคา งามเลยแหละมันคือมึงกระเบื้อง
สวยมันสวยแต่ว่าตัวนี้ก็นี่ ถ้าต้องไปซื้อเอาเนาะอาจจะเป็นเมื่อใดจะไปซื้ออันพวกอันนี้ไฟข้างนอกนะติดจังซี่
นี่แล้วสิเริ่มอันนี้แหละให้เจ้าเขี่ยจะทำความสะอาดเลย ให้เจ้าปิดฝ้าแล้วก็แล้วอันนี้ พ่นสีพวกราวกันตรงกันตกกับ
อ๋อหมุนตัวนี้
ข้างล่าง ติดอันนึงแล้วก็ล่างทำความสะอาด
อันนี้เขาจะพ่นสีกันบ่เขาจะพ่นสีกันบ่เนี่ย
แม่น ที่พ่นคือข้างในที่เป็นเรื่องอะไร
จ้ะ
พ่น ที่เป็นพ่น
เออเอองามอยู่ พ่นสีอันนี้เป็นพ่นแบบนี้เลยไม่ได้พ่นเต็มดี
แม่น แค่นั้น
ก็หอยโคมหอยหยังก็ได้อยู่
อันนี้ข้างในยังไม่ลงแรงเลยแต่ลงแรงมันสีเงา
ถ้าจะทำให้เหลื่อมๆเนาะ
มันมีสีแหลกมัน
เอ๊ะฮันเอาไว้มองหนังก็ได้บ่เฮ้ยเอาไว้ทั้งข้างสิ
นะ
เอ๊ะเอาไปฟันหนังก็ได้เนาะมันจึงต่อเอาหนังคือทั้งเทิงเลย
เนี่ยต้องหันมาผิดเลย
อืม
มันจะทางก่อน มีสองอย่างทำไม จะได้สมัยทั้งหมด มันมีปิดทางนี้แต่มันไก่ยังเลย
อืม ทั้งนั้นแหละเนาะว่ามันต้องอันนั้นพอดี
เดี๋ยว ปิด
ที่ทั้งนี้แล้วก็ต่ออันนั้นคือข้างบนนะนะ
พอมันอยู่นี่พอดี
อืมเจาะอันนั้นขึ้นออกหันเลย
ไอ้ตัวนั้นตามอยู่นี่แล้วกัน เนี่ยอาจจะอยู่ข้างเล็กนี่พอดีเพราะว่าอันนี้เห็นไปรับน้ำหนักที่เรา
อืมให้ไปก่อมันเนาะ
เนี่ย
อืมกูมันเองนะจ๊ะ ต้นไม้ก็งามเลยเห็นพอปลูกหมดเลยคือมันเป็นต้นที่มัน เราซื้อ มันสวยอยู่แล้ว บ่ถือว่าห่อนนะบ่ห่อนนะพอดีอยู่
ได้ นี่ขนาดเขาแดดเมื่อถึง ผิวมันจะเป็นประมาณนี้แต่ลงแหลกบ่แหลกเป็น
อืม พอสวย
แต่มันยังให้ในลง ถ้าลงมันเสียมันมาก
ผิวมันเป็นลื่นๆเนาะ ครับ งาม
พอยิงหน้ายิงลงมันจะมากโต
อืมเปิดไฟอย่างคือจะงามเนาะเปิดไฟแบบฉากสีมันจะสวยนะมันจะเหลื่อมๆ โอเคไปมักอยู่กับเบื้องแผ่นนี้ ทำความสะอาดง่าย ห้องน้ำกำลังใหญ่แห้งเขามาต้องห้องน้ำกับบนน้อยๆ โอเคมากโอเคเลยสวยเลย เจ้าข้างบนนี่มันก็ได้บรรยากาศไงพี่น้อง อันนี้แบบว่าหลังบ้านก็จะเป็นแบบ ปลาข้าวนะ ออกมาจะเป็นข้าวทั้งหมดนะคะ เป็นข้าว แต่ว่าข้างหน้าเนี่ยออกมาจะเป็นแบบว่า ถนนหน้าบ้าน แล้วก็จะเป็นสระ นี่รอสระให้นะ ฝนตกน้ำเต็มมันก็จะ อันนี้นะ จะมีต้นมงต้นไม้ตรงนี้ ปลูกให้มันเต็มๆ เพราะมักต้นไม้นะครับพี่น้อง เพราะความสวย แต่ว่าข้างบนนะเสร็จหมดแล้ว เหลือแต่ตกแต่งทาสีแล้วก็เหลือ อันนี้บางคนถามคำว่าหลายเอามาไว้เฮ็ดหยังนะครับ ตัวนี้คือ ถ้าจะลงแล็กนะคะ กันมอดกันปลวกกันอย่างหลายๆอย่าง แล้วก็สิเฮ็ดเป็นน้ำหอยต้นไม้ อันนี้เป็นต้นไม้ แล้วก็จะลงแล็กทั้งหมดเลย นี่นะคะ กันฝนกัน อันนี้มันอยู่ได้หลายปีอยู่ค่ะ มันเป็นไม้ประดู่นะครับ มันเป็นหน่องไม้พะยูงด้วยพี่น้อง ความแข็งแรงมันก็สูง อู้ แต่ว่าเราข้างบนรับลมดีมาก ลมดีมาก เหลือแต่ทาสีข้างบนก็เหลือแต่ทาสีแล้วก็เดินไฟเข้าบ้านแล้วก็ซื้ออย่างหลายๆอย่างเข้ามาลงนะคะ ตอนนี้ เล็งให้มันทันวันที่ 4 นะคะ ว่าขึ้นบ้านใหม่วันที่ 4 เขาต้องแล้วภายในสิ้นเดือนนี้นะคะ สวยสวยสวย ช่างกำลังเล็งนะ ช่างเร่งอยู่ แล้วก็หาให้หม่องจอดรถ ฮะ ใครไหม เบิดแล้วเงินข่อยกันเลย ติดฝ้านะคะ ติดฝ้าติดอะไรกัน เพราะว่าให้มันเพื่อความสวยงามเลยดิ บ่มีผลต่ออย่างอื่น ข่อยฮ้อนให้พี่น้อง มันอากาศฮ้อน ฝนจะตกมันเอา หายใจบ่ค่อยทั่วท้อง แต่เป็นวิงๆ
4 โมง 26 นาที พี่เฟือง ใช่หยังหรอก ที่สร้างบ่ลูก
จ้า ใส่สิพี่แพ้ปูนเนี่ยจะเจ็บคอ
โควิด โควิด
โอ้ย อันตรายเนาะ มันตายหลายเลย ประเทศไทย
โควิด
หมู่อื่นแฮ่งตายหลายกว่าไทยดอก
ตายหลายแท้
5 วิ
ตอนนี้นะคะ ความฝันใกล้เป็นจริงแล้วนะคะ บ้านใกล้จะเสร็จเรียบร้อยนะคะ บ่เกินสิ้นเดือนนี้แน่นอน เพราะออกมาคุมเองแล้วก็พี่ชายเต็มตังคือแบบหยุดงานเลยนะ อ้ายคือหยุดงานมาเฮ็ดงานมาคุมเองเลย แล้วก็สร้างเทพื้นถ่าเฮ็ดครัวนะคะ เพราะพ่อต้องทำกับข้าวที่นี่นะคะ เฮ็ดกับข้าวอยู่ครัวนี่ แล้วก็เลี้ยงพระเลี้ยงหยังก็เลี้ยงอยู่นี่จังซี้นะพี่น้อง ก็รับแขกรับหยังก็คือแขก เฉพาะแขกทั่วไป แต่ว่าถ้าแขกที่ว่ามีเกียรติแขกแบบ FC สิหลักๆก็คือถามมาวันที่ยังไม่มีกำหนดเนาะนะคะ
ฮะ
อะไรนะ ไปแม่งก่อน
เจ้ามาอยู่บอ
มันจะค่ำแล้วไง แต่เพิ่นตอนนี้กำลังเร่งสั่งให้เฮ็ดครัวให้มันแล้ว ปูพื้น มื้ออื่นแห้งน่าจะได้ปูกระเบื้องมื้ออื่นเลยบ่ฮือ มื้ออื่นมื้อฮือกันจะได้ปูกระเบื้องแล้วเลยเด้ ทาสีข้างบน อุ้ย หลายอย่างต้องเร่งสร้างแฮงมันจะแล้วพี่น้อง ก็จะเสร็จเข้าที่เข้าทางก็คือหลายมื้อ ใช้เวลาโดนอยู่ เกือบ 2 เดือนนะคะ เดือนกว่าๆ ที่เฮ็ดแบบจริงจังนี่คือว่าเดือนกว่าๆนะคะ จนจะเสร็จแล้วมันเป็นรูปเป็นร่างแล้ว เหลือแต่ติดไฟติดแอร์ ตอนนี้น่าจะเดินไฟมื้ออื่น อ้ายเพิ่นซื้อเบรกเกอร์ ซื้อพวกอัน คัทเอาท์ พวกอัน อิหยังหลายๆอย่างมาแล้วนะคะ ถ้าเบิ่งบรรยากาศขึ้นบ้านใหม่นะคะพี่น้องค่ะ เดี๋ยวบรรยากาศขึ้นบ้านใหม่เดี๋ยวจะถ่ายให้พี่น้องได้ชมดูกันแล้วกันเนาะนะคะ โอ้ โอ้ ตกซะเนาะ บอกแล้ว เอาลูกมานะ เอาละ ปล่อยเล่นบ่ได้พี่น้อง เป็นขี้ดินแดง คือเรายังไม่สามารถปล่อยได้นะคะ ยังบ่เอาขี้หินมาลง เอาหยังมาลง เดี๋ยวลูกมันจะแหละนะคะ ก็เลยยังไม่ได้เนาะนะคะ ก็จะได้ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามนะเพื่อน แล้วก็ขอบคุณที่ให้กำลังใจนะคะ แล้วจะถ่ายบรรยากาศลงเรื่อย มื้ออื่นมื้อฮือก็ว่าจะมาปลูกต้นไม้อยู่ ปลูกต้นไม้ให้มันแล้วนะคะ เพราะต้นไม้มันเหลือเยอะ ก็สิเอาเครื่องประดับ เอาน้ำประดับประดับ เอาพวกดอกไม้งามๆมาปลูก ให้มันขึ้นพอดีมื้อวันงานพอดี ให้มันเขียวอมชอุ่ม ดอกดาวเรือง ดอกหยังธรรมดาสิก็น่าจะงาม ก็น่าจะสวยแล้วนะคะ ไปแล้วค่ะพี่น้อง ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามด้วยนะจ้า ขอบคุณที่ไม่ข้ามโฆษณาจ้า